สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนูหมกฮวกครับผม อันดับแรกตำเครื่องกันครับ บักพริก ตะไคร้ จากนั้นเราก็โอ้ย มีลูกโดดพร้อมครับ เอามาปรุงกันครับผม ใส่ลงไปครับ นี่ครับ แนวมันแซ่บ ขาดบ่ได้ครับผมตัวนี้ จากนั้นก็ใส่ปลาแดกลงไปครับ จั่วใส่น้ำปลาลงไปให้ครับ อย่าใส่หลายเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมันเค็มเด้อ เฮาหมกใส่ใบตองครับมื้อนี้ มาครับมา โคเล่โคเล่ใส่กันครับ เฮ้ยมาครับ มันจะใส่ผักอีตูครับผม ใส่ลงไป ต้นหอมจักหน่อย ใส่ลงไป จากนั้นโคเล่โคเล่ถิ่มไว้จักหน่อยเด้อครับ ให้ผักยุบเด้อ ให้มันเข้าเครื่องจักหน่อย อ่ะ มาโคเล่โคเล่ ถิ่มไว้สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวมันยุบเองครับผัก นี่ครับ สิยุบแล้วสิได้จั่งซี้แหล้วครับ สิเข้าเครื่องพี่น้อง อ่า จากนั้นก็ตักใส่ใบตองเราครับผม ที่เราเตรียมไว้ เฮ้ย เห็นแล้วน้ำลายไหล นี่ครับ หมกใหญ่เติบเด้อครับเด้อใส่ใบตองหนาๆหน่อยครับผม แต่ฉันมันสิไหม้ก้นก่อน ว่าเราสิตั้งไฟเลยครับ อ้าว น้ำนัวเลยสิออกเบิด มาครับมา มาถ่าแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่ถาตั้งใจ
ใส่ไฟอ่อนๆครับ ขี้เถ้าโปกจักหน่อย ขึ้นเตาค้างเลยครับผม มารอครับ มารอ นี่เรียบร้อย โอ้ สุกดีอยู่ตัวละ ทั้งไตใหม่เสยอ่ะ มาครับมา โอ้ ยังมีน้ำอยู่ซะ มาครับ มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันครับผม กับข้าวเหนียวร้อนๆเฮา ตอนนี้ก็ร้อนพอแห้งแล้วเหรอวะ มาแซ่บๆนำกันครับผม มามามาพี่น้องมา อื้อ ซิมจักคำกันนะ